สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงการระบบยื่นคำร้องขอจบการศึกษา ในงานทะเบียนของวิทยาลัยการอาชีพกาญจนาภิเษก ดิฉันนางสาว Sareenuch Yaluemyad ปวส 2/1 หัวข้อย่อยๆหลักคือ 1.1 หลักการและเหตุผล การจัดการสูตรประกาศนียบัตร พุทธศักราช 2562 เป็นหลักสูตรที่พัฒนาขึ้นให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2542 พระราชบัญญัติการอาชีวศึกษา 2551 และความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เพื่อผลิตกำลังคนระดับฝีมือที่มีคุณสมบัตินักวิชาชีพ เป็นบทเรียนออนไลน์ หมายถึงบทเรียนที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการสอนผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ประกอบไปด้วย โครงสร้างหลักสูตร คำอธิบายรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ หน่วยการวางแผนจัดการเรียนรู้ เนื้อหาแบบทดสอบแบบฝึกทักษะ เพื่อให้นักเรียนและผู้ที่สนใจศึกษาสามารถศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเอง หัวข้อที่ 2 1.2 วัตถุประสงค์ 1.21 เพื่อศึกษาแบบฟอร์มผ่าน Google 1.21 เพื่อออกแบบสร้างบทเรียนออนไลน์วิชาคอมพิวเตอร์และบทสนทนาเพื่อการอาชีพตามหลักสูตรประกาศนียบัตร 1.3 เป้าหมายเชิงปริมาณ ได้บทเรียนออนไลน์วิชาคอมพิวเตอร์และบทสนทนาเพื่องานจำนวน 1 เว็บไซต์ เชิงคุณภาพบทเรียนออนไลน์วิชาคอมพิวเตอร์ และสารสนเทศเพื่อที่สามารถใช้เป็นสื่อประกอบการเรียนการสอน ซึ่งผู้สนใจเข้าศึกษาได้ด้วยตนเองตามความต้องการ เพื่อนำความรู้ไปประกอบเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไป 1.4 ผลที่คาดว่าจะได้รับ ผู้จัดทำมีความรู้ในการสร้างสื่อเรียนออนไลน์โดยใช้ Google มากขึ้น สื่อการสอนในรูปแบบเรียนออนไลน์วิชาคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่อการอาชีพนำไปใช้ได้งานได้จริง 1.5 ขอบเขตการดำเนินการ หัวข้อย่อยๆ จัดทำระบบยื่นคำขอการจบศึกษาในงานทะเบียน คำอธิบายรายวิชา บทที่ 1 ระบบยื่นคำร้องการศึกษา หัวข้อย่อยตามลงมา ประกอบ พัฒนางานทะเบียนให้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น หัวข้อย่อย 1.2 การสำรวจข้อมูลง่ายมากขึ้น 1.6 ระยะเวลาดำเนินการในวันที่ 27 เดือนตุลา พ.ศ. 2567 เวลา 8:30 น. ถึง 12.30 น. 1.8 นิยามเฉพาะ จะเป็นคือโปรแกรมสำเร็จรูปที่เอาไว้สร้างและจัดเนื้อหาบนอินเทอร์เน็ต โดยที่เราไม่ต้องมานั่งสร้างเว็บไซต์หรือเขียนโค้ดภาษาคอมพิวเตอร์ สามารถใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตได้ทันที คุณจึงสร้างเว็บไซต์ได้โดยที่ไม่ต้องเรียนรู้ภาษาคอมพิวเตอร์ ขอจบการนำเสนอเป็นแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ